สวัสดีค่ะ พบกันกับช่อง Special Match Love by TWINFLAME นะคะ ก็วันนี้เราจะมาอ่านข้อความจากจักรวาลจิตวิญญาณกัน เราจะมาพัฒนาจิตวิญญาณในสไตล์พลังงานและจักรวาลกัน เพื่อเล่นเกมโลกให้ได้ เพื่อเล่นเกมในโลก วางในโลก แต่หยิบใช้เรื่องราวของโลกเนี่ยมาเป็นแก่นมาเป็นประโยชน์ กับวันนี้ random ที่ 136 ผ่านอีกแล้วสำเร็จอีกขั้นแล้ว ผ่านอีกแล้ว เก่งจังเลย นะจักรวาลจะบอกแบบนี้ เก่งจังเลยผ่านอีกแล้ว ผ่านด่านเก่งจริงๆนะช่วงนี้ ใครกำลังลุยเรื่องด่านอะไร คุณกำลังทำภารกิจชีวิตอะไรกันอยู่ผ่านด่านกันตื่นรู้กันมาแล้วล่ะนะใครที่ติดตามช่องของเรานะคะ ผู้ติดตามเดิมก็ติดตามกันมาครบปีเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังก้าวเข้าสู่ปี 2 ด้วยกันนะคะ ใครที่เพิ่งมาติดตามนะคะ เราก็ไปกันต่อ เราจะขึ้นเรือนี้ เราจะขึ้นยานนี้ไปด้วยกัน นะคะ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ แต่เราจะรับเฉพาะคนที่เราจะไปด้วยกัน นะคะ แต่ถ้าใครไม่ไปด้วยกันไม่เป็นไรเลย นะ ไม่เป็นไรเลย ยังไม่ถึงวาระเราก็จะเป็นมิตรต่อกันไปนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูก มาดูซิว่า 136 ในวันนี้ ผ่านอีกแล้วสำเร็จอีกขั้น ดูซิคุณผ่านเรื่องอะไร กำลังจะเริ่มต้นบางอย่างใหม่ งานใหม่ ความรู้ใหม่ การเรียนใหม่ คุณกำลังเริ่มต้น เป็นการเริ่มต้นใหม่ นะ อยู่ในเกณฑ์ของการเริ่มต้น เหมือนผ่านชัยชนะบางอย่างมา ผ่านบางสิ่งบางอย่างมาแล้ว รู้สึกโล่งแล้ว รู้สึกแบบเบาแล้ว ฉันผ่านแล้ว ไพ่ตรงกับหัวข้อเลยเนาะ ผ่านอีกแล้ว สำเร็จอีกขั้น ดูสิไพ่สี่ไม้เท้าออกมานะคะ กับหนึ่งไม้เท้าคุณเริ่มต้นขึ้นมาละ คุณมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ passion ใหม่ จิตวิญญาณของคุณกำลังตื่นรู้ขึ้น ลุกขึ้นตื่นรู้ นะคะ คุณเริ่มที่จะ balance สมดุลตัวเองได้ เริ่มที่จะเข้าใจพลังงานแล้ว เข้าใจความถี่แล้วว่าเราจะต้องจัดการอารมณ์ความรู้สึก จิตใจของเราอย่างไร โดยการที่เราไม่ต้องไปส่งจิตออกนอกแล้วนะคะ เด็กถือเหรียญ คุณมีการที่คุณ มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นมาจริงๆ จากการเริ่มต้นบางอย่างก่อนหน้านี้ที่คุณรู้สึกว่า ฉันจะต้องหาความมั่นคงให้กับตัวเอง ฉันจะต้องเป็นตัวของตัวเองที่ดีขึ้นอ่ะ คุณอยู่ในการพัฒนาตัวเองจริงๆ สมกับหัวข้ออีกแล้ว ผ่านและผ่านอีกขั้นละ นะคะ คุณสำเร็จแล้ว แม้ว่าจะมากน้อย มันไม่ได้สำเร็จการงานกิจการในโลก อันนั้นเป็นองค์ประกอบที่คุณจะต้องไปเล่นเกม คุณจะต้องไปใช้ชีวิตให้ดีจากการที่คุณตื่นข้างใน ผ่านด่านจากข้างใน ผ่านจากการยกระดับจิตใจขึ้นอีกขั้นหนึ่ง อีกด่านหนึ่ง รู้สึกว่า balance ขึ้น มั่นคงขึ้น เสถียรขึ้น รู้สึกว่ารู้จักตัวเองมากขึ้น เห็นตัวเองมากขึ้น เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น นะคะราชาไม้เท้า คุณมีไอเดียจะทำอะไรบางอย่างแหละในปีหน้า นะหรือในที่ผ่านมาทำอะไรมาแล้ว มีความมั่นคงขึ้นเป็นตัวเองมากขึ้นมั่นใจมากขึ้น เริ่มที่จะกล้าทำบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นและเป็นไพ่ของธาตุไฟ3ใบนะคะตัวตนของคุณและจิตวิญญาณของคุณกำลังสนุกสนานในการที่จะเริ่มต้นตัวเองใหม่เริ่มต้นงานจิตวิญญาณด้วย เป็นการตื่นรู้ที่คุณจะ มีชีวิตใหม่เกิดขึ้นนะคะ สี่เหรียญเรื่องของการเงินเรื่องของตัวตน คุณกำลังอยู่ในช่วงของการกลับมารักตัวเองจัดสรรวิถีชีวิตของคุณ นะคะกำลังจะเจอแนวทางหารายได้กำลังจะเจอแล้วว่าเปิดช่องทางรายได้ในสไตล์จักรวาลคือเราจะได้ไม่ต้องไปดิ้นรนเราทำภารกิจจักรวาลคือภารกิจของตัวเองนี่แหละจะช่วยคนส่งต่อบอกคนหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งเป็นปัจจัยที่เรามีแล้วเต็มแล้วเราถึงแบ่งปันด้วยพลังงานด้วยทัศนคติด้วยรอยยิ้มด้วยการแนะนำแต่เราต้องเป็นก่อนปฏิบัติก่อนผ่านก่อนนะคะตอนนี้คุณผ่านแล้วล่ะ แล้วคุณมีอิสระคุณจะได้ มีจิตวิญญาณที่ปลดล็อกขึ้นเรื่อยๆอิสระขึ้นเรื่อยๆนี่คือเป้าหมายของคุณนะคุณจะมาเคลียร์มาปลดล็อกพลังงานจิตวิญญาณของคุณไม่ใช่มานั่งยึดติดว่าฉันเป็นแบบนี้ฉันเครียดแบบนี้ต้องหาคนฟังหาคนเข้าใจตอนนี้คุณฟังเสียงของตัวเองได้แล้ว คุณลุกขึ้นมาเป็นตัวของคุณเองได้ตั้งแต่เด็กถือเหรียญ จนเป็นเดอะฟูล คุณกำลังเดินทางด้านจิตวิญญาณของคุณและมีเด็กไม้เท้าออกมาซ้ำอีกเด็กถือเหรียญเด็กไม้เท้า และ The Fool คุณต้องการที่จะอิสระหลุดพ้นจากโลกใบนี้ โดยใช้กายภาพนี้แหละทำเส้นทางปูทาง นะคะยกระดับความถี่ของคุณจิตสุดท้ายของคุณ นะเพื่อที่คุณจะหลุดจากโลกใบนี้ให้ได้มากที่สุด ถ้ายังต้องมาเกิดอีกมันจะเต็มไปด้วยโภคทรัพย์ดีๆที่คุณได้ทำเอาไว้ นะคะคุณจะยกระดับจิตหรือพลังงานของความถี่จิตสำนึกนี่แหละมันเป็นพลังงานมันไม่ใช่สถานที่ใด นะคะเป็นพลังงานจะมีรูปมีนามหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งคุณต้องค้นหาเอาเอง The Lover ความรักในตัวคุณมีมากมายเหลือเกิน แค่คุณหยิบมาใช้หรือยังคุณเป็นความรักอยู่แล้วนะ คุณไม่ต้องวิ่งตามหาใครมารักหาใครเป็นความรักคุณเป็นความรักอยู่แล้วแล้วคุณลงมาเกิดครั้งนี้ไม่ว่าจะเจออะไรมาก็ตามคุณมาเพื่อเป็นความรัก จงเป็นความรักนะ คุณถึงจะดึงดูดความรักเข้ามา ไม่ว่าความรักแบบนี้จะเป็นกับใครคุณอย่าไปยึดที่ แต่อัตตาตัวตนของใครหรือของเรา เดินเกมจิตวิญญาณเดินเกมจิตใจต่อไป คุณเป็นความรักส่งมอบความรักให้กับพลังงานให้กับโลกให้กับคน คุณมีความรักคุณสร้างความรักขึ้นมาคุณแบ่งปันความรักพลังงานให้กับโลกให้กับคน นะคะคุณทำไปในเส้นทางของคุณอย่าท้อจิตท้อใจ นะคะแข่งขันจิตวิญญาณตัวเองอย่าไปแข่งขันเปรียบเทียบกับคนอื่นแต่เราเมตตาคนอื่นดีกว่าปล่อยวางวางเฉยจากคนอื่นดีกว่าให้กำลังใจคนอื่นดีกว่าแล้วหันกลับมารักตัวเองมากๆบ่อยๆ เติมสีสันให้กับชีวิตแต่งแต้มสีสันให้จิตใจ จิตใจเราหมองมัวหมองไหม้มืดหม่นมาจากความทุกข์ในเกมโลกเก่าๆในอดีตของเรา วันนี้เคลียร์จิตใจ ล้างจิตใจ เป็นตัวเองขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นจิตวิญญาณของเราที่ดั้งเดิมของเรา แล้ววาดสีสัน แต่งเติมสีสันให้กับจิตใจของเราใหม่ นะคะ ทำจิตใจของเราให้กว้างๆ มีพลังอำนาจอันสวยงาม แบบไม่ปรุงแต่ง แบบไม่คิดเอาเอง แต่มันสวยงามของมันอยู่แล้ว เพราะเป็นพลังงานความสว่าง ความรัก ไร้เงื่อนไข นะคะ เป็นคุณสมบัติของจักรวาล 7เหรียญ ทำอะไรก็ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ชีวิตความทุกข์ชีวิตเก่าเรายังวนลูป หมุนวนต่อเนื่องเรื่อยๆ เช่นการตื่นรู้ ค่อยๆทำ แต่ต้องทำให้เพิ่มขึ้น ดีขึ้น ต่อเนื่องเรื่อยๆ ไม่ยึดติดดีไม่ดี แต่ทำให้ดีไว้ก่อน แล้วปล่อยวางมันไป ทำเสร็จแล้วตื่นรู้แล้วเรียนรู้แล้วก็ปล่อยวางขอบคุณ High Priestess คือการมาเรียนรู้ คุณมาเพื่อเปิดหนังสืออ่าน คุณมาเพื่อเรียนตำรานี้แล้ววางไว้ อย่ายึดติดในตำรับตำราหนังสืออะไร สุดท้ายงานภายในคือความว่าง ความพ้นทุกข์ จากการที่เรายังอยู่ในทุกข์ การรู้เรื่องโลก สัจจะความจริงของโลก นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ keyword นี้ keyword เดียว สัจจะความจริงของโลก ความจริงของโลก พอเราศึกษาแล้ว keyword สั้นๆแค่นี้ เราจะรู้อะไรอีกมากมายในโลก จากที่เราเคยรู้แต่รู้ไม่ทั่วถึงรู้แบบโลกโลก รู้แบบว่ารักโลภโกรธหลง รู้แบบแคบๆ แต่พอเราตื่นรู้จิตวิญญาณแล้วเรากลับมาเรียนรู้โลกอีกทีหนึ่ง เราจะรู้แบบกว้างมากมายมหาศาลว่าโลกใบนี้มีอะไรอีกเยอะที่เราไม่เคยรู้ ไม่เคยเห็น ไม่เคยไป และเราก็ไม่ต้องไปด้วย เราสามารถเรียนรู้ได้จากจิตวิญญาณของเรา สามารถไปสัมผัสไปเรียนรู้ด้วยพลังงานจิตวิญญาณของเรา เพราะเราเคยเกิดมาก่อนหน้านี้ เราเคยไปมาหมดแล้ว เกิดมาก่อนหน้านี้เห็นไหมตัวตนเก่าคุณมีมาหลายภพชาติแล้ว คุณก็จบตัวตนเก่าๆ รีเซ็ตใหม่ทุกชาติ คุณเคยเป็นตัวตนเก่าทุกชาติ เราก็เคยตุยและกลายเป็นผีวิญญาณมาก่อน จะมีจริงหรือไม่ก็ตามสุดท้ายเราเคยเป็น แล้วชาตินี้เช่นกัน ถ้าเราตุยไปเดี๋ยวเราก็เป็น เราไม่ต้องกลัวผีวิญญาณ เราไม่ต้องไปวุ่นวายกับสิ่งมืดดำในโลก แต่เราจงมาเปลี่ยนตัวเองตัวตนของเราทุกภพทุกชาติจนกว่าเราจะเลิกมาเกิด นะคะ จบตัวตนให้ได้ทุกภพทุกชาติจนกว่าจะเลิกมาเกิด ราชินีไม้เท้า ความมั่นใจ คำเดียวเลย โดดๆเลย จงมั่นใจในจิตวิญญาณตัวเอง จงวางใจในจักรวาล จงวางใจในพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าลืมตามาแล้วมองในโลกมันจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผิดๆถูกๆ มันจะมีการตื่นรู้ผิดๆถูกๆ มันจะมีทั้งผิดและถูกอวิชชาและวิชา ไม่เป็นไร มาเรียนรู้โลก หลับตาเข้าภายใน ถามภายใน คุยกับภายใน ตื่นรู้ภายใน ท่องเที่ยวในจิตวิญญาณของเราว่าเราคือใครเป็นใคร แล้วลืมตามาใช้ชีวิตในทุกๆวันให้มีความสุขขึ้น มั่นใจขึ้นนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองไป ตื่นรู้ไป สว่างไป เดินทางออกไป ใช้ชีวิตจากปัจจุบันไปสู่อนาคต วาดฝันอนาคตและดึงดูดเข้ามาทำที่ปัจจุบัน มันจะล้อกันเป็นวงกลม นะคะ คุณนึกถึงที่มันเป็นเหมือนสายพานจักรยาน มันเป็นวงกลมใช่ไหม แต่มันเป็นทรงรีทรงยาว นั่นแหละประมาณนั้น เราอะคิดถึงอนาคตในยาวๆไป แต่สุดท้ายสิ่งที่เราจะทำให้ภาพที่เราคิดถึงในอนาคตยาวๆนั้น ต้องทำที่ปัจจุบัน และมันจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นล้อกันไปเหมือนโซ่จักรยานที่เวลาเราปั่นโซ่มันก็หมุนไปเรื่อยๆทีละข้อทีละข้อ ชีวิตเราเป็นแบบนั้นล่ะค่ะ เราหาจุดต้นไม่ได้จุดปลายไม่ได้เห็นไหมโซ่จักรยาน แต่เราหมุนวนหมุนวนภพชาติ หมุนวนสังสารวัฏหมุนวนชีวิตปัจจุบัน หมุนวนชีวิตหนึ่งวัน มันเป็นหลักการนี้ รู้หลักการชีวิตก็จะง่ายขึ้นนะคะ The Chariot ทุกสิ่งทุกอย่างทำจากปัจจุบันไปข้างหน้า ด้วยการปล่อยวางอดีต เคลียร์อดีต ปล่อยวางปัจจุบันไปเรื่อยๆ เพราะปัจจุบันจะกลายเป็นอดีตเสมอเสมอเสมอ นะคะ อนาคตจะกลายมาเป็นปัจจุบันเสมอเสมอเสมอ เห็นไหมอนาคตไม่ได้ไกลจริง ไม่ได้ไกลเกินเอื้อม แต่เราแค่ไปคิดไกลเกินไป วางแผนได้ วาดฝันได้ วาดอนาคตได้ ไกลได้ แต่อย่าไกลแล้วไม่ทำอะไร แล้วทำไม่ได้อย่างที่เราวาดไกลๆ แล้วแค่วาดไกลๆ แล้วซอยแบ่งเป้ามาเรื่อยๆ แบ่งเป้ามาเรื่อยๆ นะคะ ทำมาเรื่อยๆ ทำจากปัจจุบันไป เล่นแร่แปรธาตุไป เล่นแร่แปรธาตุคือการ เป็นนักเวทมนต์ในตัวเองอะค่ะ ไม่ต้องไปเสกคนอื่น ไม่ต้องไปเล่นของคุณไสยหรือไปให้ใครมาเล่นของคุณไสยเสกเวทมนต์ที่เรา นั่นเป็นมืดดำคุณไสยอวิชชา เป็นสิ่งที่เราต้องสละแล้วรีบเอาออกจากชีวิตให้มากที่สุด มันสิ่งนั้นมันทำให้เรายึดติดแล้วมาเกิด ดังนั้น The Magician นี้การเป็นเวทมนต์ในตัวเองคือคิดบวก แปลงพลังงานเราจากลบเป็นบวกทันที ไม่ต้องเป็นค่อยๆลบ ค่อยไม่แค่แบบค่อยๆทำค่อยๆทำแบบจากลบให้มันเป็นลบน้อยลง ลบน้อยแล้วไม่เราเปลี่ยนบวกได้เลย หาสถานการณ์หาเหตุการณ์หาความสุขความชอบหาศีลสมาธิปัญญามาปรับความถี่ แค่เราหยุดคิดข้างนอกที่เป็น toxic หลับตาสูดลมหายใจลึกๆ แค่นี้ก็เป็นบวกแล้ว เป็นว่างเปล่าแล้ว แต่เราดันไปเอามาคิดอีก เอามาปรุงแต่งอีก เอามาทำให้ มันเลอะเทอะอีก มืดดำอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคลียร์สีสันที่มันเลอะเทอะ เปลี่ยนเป็นสว่าง เป็นสะอาด ทำได้ไม่ได้ค่อยๆทำค่อยๆฝึกฝน นะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับ random ในวันนี้เนาะที่จักรวาลจะสื่อสารกับคุณคือผ่านแล้วแหละ ผ่านด่านนี้อีกแล้ว ผ่านมันทุกด่านเลย ใช้คำว่าผ่านอีกแล้วก็แล้วกัน คือคุณผ่านเก่ง ผ่านอีกแล้วนะ เป็นกำลังใจให้สำเร็จอีกขั้นละ ไปต่อนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ